คุณเอ้ย สวัสดีครับมิตรรักแฟนหงส์ทุกท่าน กลับมาเจอกันอีกแล้วกับผมและช่องหงส์นิวส์ที่จะมาเสิร์ฟข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมรักเราแบบเจาะลึกถึงกึ๋น วันนี้ข่าวเยอะชิบหายวายป่วง มีครบทุกรส ทั้งเรื่องดราม่า เรื่องน่ายินดี และเรื่องที่ต้องจับตามอง อย่ารอช้าไปเริ่มกันที่ข่าวแรกที่ทำเอาผมแทบจะตกเก้าอี้เลยดีกว่า ประเด็นแรก วิกฤตแนวรับ โกนาเต้ดื้อแพ่ง หงส์เสี่ยงเสียฟรีให้มาดริด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย หลังจากที่เราเพิ่งจะเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนให้กับไอราชันชุดขาว เรอัล มาดริดไปในราคาถูกแสนถูกเหมือนได้ฟรี ตอนนี้ประวัติศาสตร์มันกำลังจะซ้ำรอยอีกแล้วครับพี่น้อง เป้าหมายคนต่อไปของพวกมันก็คือ อิบราฮิมา โกนาเต้ ไอตู้เย็นชาวฝรั่งเศสของเรา สื่อดังอย่างมาก้าจากสเปน มันตีข่าวเลยว่า ตอนนี้โกนาเต้มันเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายแล้ว แล้วที่มันพีคไปกว่านั้นก็คือ เขาได้ปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญาจากลิเวอร์พูลไปแล้วถึง2ครั้ง โอ้โห ฟังแล้วแทบทรุด เรื่องของเรื่องก็คือ ตอนนี้แกรับค่าเหนื่อยอยู่แค่ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่อยากจะอัปเกรดตัวเองไปรับในระดับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งสโมสรเราก็ยังไม่ยอมตกลง แล้วทีนี้ใครล่ะที่ยิ้มมุมปาก ก็ไอเรอัล มาดริดนะสิครับ พวกมันเตรียมจะใช้แผนเดิม คือรอให้ถึงเดือนมกราคม 2026 แล้วเข้าไปเจรจาล่วงหน้าเพื่อจะเซ็นฟรี เหมือนที่มันเคยทำกับอาลาบ้าและรูดิเกอร์มาแล้ว แม้โกนาเต้จะเคยออกมาแก้ข่าวว่าเรื่องในโซเชียลมันโกหก แต่การไม่ปิดโอกาสย้ายทีมของแก มันก็ทำให้เราเสียวสันหลังวาบ ตอนนี้สโมสรเราก็เลยต้องคิดหนัก ว่าจะยอมเสี่ยงหรือจะตัดใจขายทิ้งในซัมเมอร์นี้เลยในราคา 50-60 ล้านยูโร ซึ่งก็มีไอทีมเจ้าบุญทุ่มอย่าง PSG จ้องตาเป็นมันอยู่เหมือนกัน ขนาดอดีตนักเตะเราอย่างเกลนจอห์นสันยังออกมาแนะนำเลยว่า ขายทิ้งไปเถอะ แล้วไปเอามาร์คเกฮีมาปั้นคู่กับฟานไดค์ดีกว่า นี่มันเกมวัดใจที่โคตรจะบีบหัวใจเลยครับ ประเด็นที่ 2 ข่าวดีสำหรับแฟนบอล เปิดขายบัตรแล้วโว้ย แอนฟิลด์ระเบิดศึกอุ่นเครื่อง อ่ะ พักเรื่องเครียดๆมาฟังข่าวดีกันบ้าง แฟนหงส์ที่คิดถึงบรรยากาศในแอนฟิลด์เตรียมตัวให้พร้อม ตอนนี้สโมสรได้เปิดขายบัตรเกมกระชับมิตร นัดสำคัญที่เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Preston North End เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกมนี้จะเตะกันในวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม 2025 เวลาบ่าย3โมงตรงตามเวลาท้องถิ่น ราคาบัตรก็โคตรจะถูก ผู้ใหญ่แค่ 15 ปอนด์ เด็ก 5 ปอนด์ ใครที่เป็นสมาชิกตั๋วปีก็เข้าไปกดซื้อกันได้เลย ส่วนแฟนบอลทั่วไปก็รอวันที่ 12 กรกฎาคม เกมนัดนี้มันสำคัญยังไง มันคือเกมที่เราจะได้เห็นโฉมหน้าใหม่ของทีมภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตแบบเต็มๆตา เป็นการทดลองระบบ ทดลองแท็กติก และอาจจะได้เห็นนักเตะใหม่ๆ ที่เราเพิ่งซื้อเข้ามาลงประเดิมสนามด้วย ใครอยากไปดูรีบเลยนะคุณ ช้าหมดอดดูของดีนะเว้ย ประเด็นที่ 3 เรื่องใหญ่ระดับโลก FSG จ้องฮุบเกตาเฟ่ นี่คือข่าวที่อาจจะเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลไปเลย อังเคล ตอเรส ประธานสโมสรเกตาเฟ่ในลีกสเปน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือที่ว่า Fenway Sports Group หรือ FSG เจ้าของทีมของเรากำลังจะไปเทคโอเวอร์สโมสร ประธานเกตาเฟ่บอกว่า แม้จะยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่ก็ยอมรับว่ามีการพูดคุยเบื้องต้นกันจริง และ FSG ก็แสดงความสนใจอย่างจริงจัง โอ้โห เรื่องนี้มีมูลวะครับ ทำไมต้องเป็นเกตาเฟ่ เพราะมันคือสโมสรในลีกสเปนที่ต้นทุนต่ำ แต่มีศักยภาพ ทำเลก็ดี FSG มันหวังจะสร้างโมเดลแบบ City Football Group ที่มีสโมสรลูกข่ายอยู่ทั่วโลก เพื่อจะใช้เป็นที่ปั้นนักเตะดาวรุ่ง หรือส่งนักเตะที่ยังไม่มีตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ไปเก็บประสบการณ์ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง เราอาจจะได้เห็นดาวรุ่งหงแดง ถูกส่งไปให้เกตาเฟ่ยืมตัวในอนาคตก็ได้ แต่มันก็มีคำถามตามมาว่า แล้ว FSG มันจะละเลยทีมหลักอย่างลิเวอร์พูลหรือเปล่า เป็นอีกเรื่องที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิด ประเด็นสุดท้าย เรื่องราวสุดประทับใจ ศิลปินเตรียมสร้างภาพจิตรกรรมฝาผนัง สดุดีดิโอโก้ โชตา ปิดท้ายกันด้วยข่าวที่ทำให้หัวใจผ่องโตครับ กลุ่มศิลปินท้องถิ่นในเมืองลิเวอร์พูลได้ประกาศโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ ด้วยการจะสร้างภาพจิตรกรรมฝาผนัง หรือ mural ขนาดมหึมา เพื่อเป็นเกียรติและสดุดีให้กับกองหน้าคนเก่งของเราดิโอโก้ โจตา ภาพนี้จะถูกวาดขึ้นบนกำแพงสูง 15 เมตร ในย่านบัลติกไทรแองเกิลโดยจะเป็นรูปท่าดีใจอันเป็นเอกลักษณ์ของแก พร้อมกับข้อความเด็ดๆว่า คุณทำให้เราเชื่อในปาฏิหาริย์แค่ฟังก็ขนลุกแล้ว แฟนบอลในโซเชียลมีเดียก็แห่กันติดแฮชแท็ก #JotaTheKing กันเต็มไปหมด นี่คือการแสดงความรักที่ชัดเจนที่สุดว่าโจต้าได้กลายเป็นตำนาน และเป็นที่รักของเมืองนี้ไปแล้วอย่างแท้จริง นี่แหละครับ คือทั้งหมดของข่าวสารที่เกิดขึ้น มีทั้งเรื่องให้ลุ้น ให้เครียด และให้ภูมิใจ ชีวิตของแฟนหงแดงมันมีครบทุกรสชาติ แล้วเพื่อนๆพี่น้องชาวหงส์ล่ะ คิดเห็นกันยังไงกับข่าวทั้งหมดนี้ เรื่องโกนาเต้จะจบยังไง ใครจะไปดูเกมอุ่นเครื่องบ้าง แล้วดีใจกับ jota ไหม คอมเมนต์เข้ามาด่า เอ้ย คอมเมนต์เข้ามาถล่มความเห็นกันให้ยับเลยครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์ข่าวที่เจาะลึกและอัปเดตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กระทืบปุ่มติดตามช่องหงส์นิวส์ของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ